สวัสดีครับพี่น้องผู้ชมทุกคนทุกท่านครับ มาพบปะผมบ่าว Stikอีสานบ้านเฮาหากินง่ายๆครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมายามเมืองมุ้งดักกุ้งครับ เมื่อวานมาใส่ไว้ค่ำๆครับก็เลยบ่ได้ถ่ายตอนใส่ มื้อนี้ก็ได้สูตรอ้ายเพิ่นมาใส่ครับมื้อนี้ สูตร ทำขั่วหัวอาหารแล้วก็ ไข่เป็ดครับพี่น้อง จั่งใดก็รอลุ้นรอชมกันเบิ่งนะครับเด้อ ว่า สิคุ้มค่าไข่เป็ดบ่ครับ ไปครับพี่น้องไปลุ้นเบิ่งครับ มาครับมึงหลังแรกครับ หลังแรกครับพี่น้องโอ้ย เอาท่าแห้ง มีแต่กุ้งล้วนๆเลยครับ เมืองหลังที่สองครับ ครับหลังที่สอง ถือว่าโอเคอยู่ครับพี่น้อง เชอรี่หน่วยหนึ่ง กุ้งล้วนครับ มาลุ้นมาชมเมืองหลังที่สามกันครับ หลังนี้ผมลองใส่ ไว้ตื้นๆครับ บ่ได้ใส่เลือก น้ำเพียงของเขานี่แหละครับพี่น้อง อืม บ่ปานใด บ่ปานใดครับหลังนี้ แต่ก็ โอเคครับมีแต่กุ้ง ชมหลังที่สี่ครับ ก็ลืมบอกไปครับ <laughs> ผม ได้สั่งอุปกรณ์มาอีกนะครับ มาหอดแล้วเป็นแปดหลังนะครับแล้วผม มาหลังที่สี่กันครับ จะมาเงียบสงัด อืม เดี๋ยว ถือกี่ครับ ได้กินอยู่ อยู่ว่าพระ มาลุ้นมาชมกันอีกมั้งครับพี่น้องครับ สิคือบ่ครับหลังนี้ ใส่เตือนผลบ่อนบ่ค่อยถือ ปานใด <laughs> หลังที่ หาครับ นะครับพี่น้อง ปลาซิวกับกุ้ง <laughs> คืออยู่ครับ ไปต่อครับ น้ำตื้น อืม โอ้เขาอีกแล้ว ชมเมืองหลังที่เจ็ดครับ ถือกี่ครับพี่น้อง สวดสวด พี่น้อง ถ่ายใส่สุด <laughs> สิคือบอครับ อืม เงียบกริบ มันมีกุ้งเลย เดี๋ยวบอกหอย <laughs> เออ ปลาครับบอกหอย ครับพี่น้อง นี่ก็สิเป็นผลงานรวมๆนะครับเด้อ แปดหลังครับมื้อนี้ ก็โอเคครับน่าสิได้เป็นโลอยู่ครับพี่น้องครับ ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดกริ่ง ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมเป็นเด้อครับเด้อ คลิปหน้าเฮา จัง สิได้มาลุ้นกันอีกครับ สำหรับ สูตร เพิ่นก็โอเคครับถือว่าโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ สิขอลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้แหล้วครับ สวัสดีครับ